คำว่ารักแม้เคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะมาพูดถึงข่าวนะครับผมของคุณอาดวงดาวจารุจินดานะครับจริงข่าวนี้เนี่ยเป็นข่าวลือมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับว่าหมดสัญญากับทางช่อง7นะครับผมโบกมือลากับทางช่อง7สีนะครับแต่ว่าก็ยังไม่มีอะไรที่แบบว่าเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับผมให้ทุกคนเนี่ยได้รู้ว่ามันจริงหรือไม่จริงนะครับตอนนี้เนี่ยมีข่าวออกมาชัดเจนแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปอ่านให้ทุกคนฟังนะครับผมเครดิตจากเว็บ entertain.tini.com นะครับเขาได้ตั้งหัวข้อไว้ว่า confirm แล้วดวงดาวจารุจินดาโบกมือลาช่อง 7 พร้อมลุยงานละครช่องวันนะครับโบกมือลาช่อง 7 เนี่ยก็เป็นข่าวที่แบบว่าเฮ้ยหลายๆคนก็อาจจะมีเสียใจเล็กๆน้อยๆนะครับเพราะว่าคุณอาดวงดาวเนี่ยอยู่กับทางช่อง 7 มานานแล้วนะแล้วก็อยู่กับละครชุดนะครับผมสาวน้อยในตะเกียงแก้วเนี่ยมาตั้งแต่ซีซั่นแรกเลยนะในเวอร์ชันแรกจนถึงใน EP ในแบบว่าในตอนที่ 4 กันเลยนะครับภาคที่ 4 เนี่ยแล้วก็เคยมีข่าวว่าเขาก็เตรียมที่จะทำภาค 5 อยู่เหมือนกันนะเพราะว่านิยายมันมีคราวนี้เนี่ยเราอาจจะไม่ได้เห็นอาดวงดาวในสาวน้อยในตะเกียงแก้วภาค 5 แล้วหรือเปล่านะครับหรือว่าอิสระแล้วยังมาเล่นได้แต่ว่าคือคุณอาเนี่ยก็ไปทำละครให้กับทางช่องวันเดี๋ยวเราไปอ่านข่าวกันต่อดีกว่าว่าเป็นเรื่องอะไรนะครับถือว่าเป็นนักแสดงที่คร่ำหวอดมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่มาอย่างยาวนานสำหรับอาดวงดาวจารุจินดานักแสดงอาวุโสที่อยู่กับช่อง 7 มายาวนานกว่า 30 ปีซึ่งล่าสุดทางสื่อไทยก็ได้มีการอัปเดตข่าวที่เป็นข่าวลือกันหนาหูตั้งแต่ปลายปีพ.ศ. 2561 ที่ผ่านมาว่าอาดาวดวงดาวจารุจินดาหมดสัญญากับทางช่อง7สีแล้วหลังเป็นนักแสดงภายใต้การแสดงของวิกหมอชิตมายาวนานกว่า 30 ปีโดยมีผลงานละครมากกว่า100เรื่องซึ่งแน่นอนค่ะว่าข่าวเมื่อปลายปีที่แล้วเป็นข่าวลืออย่างหนาหูก็ไม่ได้มีหลักฐานว่าจะปรากฏอะไรอย่างชัดเจนแต่ล่าสุดวันที่ 12 กรกฎาคม 2562 ถือเป็นข่าวดีของวงการบันเทิงไทยที่อาดาวนั้นขอผันตัวเป็นนักแสดงอิสระและขอร่วมงานลงจอทีวีครั้งแรกผ่านทางช่องวันกับซีรีส์เกาหลีฉันนี่แหละคิมซัมซุนที่นำมารีเมคเป็นละครไทยที่ชื่อว่าฉันชื่อบุษบาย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 าไม่ใช่ครับโดยมีคู่พระนางคู่จิ้นคู่ขวัญทางช่องวันอย่างบีน้ำทิพย์และฟิล์มธนภัทรเป็นพระนางของละครเรื่องนี้นั่นเองอีกทั้งยังได้ผู้กำกับมากฝีมืออย่างปุ๊กพันธรรมทองสังมากำกับเรื่องนี้ด้วยซึ่งละครเรื่องนี้จะเปิดกล้องบวงสรวงเร็วๆนี้อย่างไรแล้วทางทีมงานที่นี่ .com จะเกาะติดตามภาพงานบวงสรวงมาฝากกันทุกคนนะ ก็คุณอาดวงดาวนะครับสรุปให้ฟังนะตอนนี้เนี่ยคือหมดสัญญากับทางช่อง7สีนะครับผันตัวเป็นนักแสดงอิสระและกำลังจะได้มาเล่นละครที่เป็นซีรีส์รีเมคนะครับจากเวอร์ชั่นของทางเกาหลีที่ชื่อว่าฉันนี่แหละคิมซันซุมนะครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยดูแล้วนะครับแต่ผมนี่ไม่เคยดูนะครับเอามาแปลงชื่อไทยว่าฉันชื่อบุษบานะครับคุณอาเนี่ยจะได้มาร่วมเล่นในเรื่องนี้ด้วยนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าเป็นบทบาทประมาณไหนนะพระนางก็คือ บีน้ำทิพย์นะครับประกบคู่กับฟิล์มธนภัทรคู่จิ้นจากเมีย 2018 และอรุณา 2019 นะครับอ่ะตอนแรกก็คิดว่าคุณอาเนี่ยมาเป็นผู้กำกับอ๋อไม่ใช่นะครับคุณอาเนี่ยมาร่วมเล่นในเรื่องนี้นะครับโอเคครับผมอันนี้ก็เป็นข่าวที่หลายๆคนเนี่ย อาจจะได้เห็นคุณอาในเล่นกับทางช่องอื่นนะครับผมมีผลงานกับทางช่องอื่นบ้างนะครับแล้วหลายๆคนเนี่ยอาจจะเสียใจนิดนึงเพราะว่าอาจจะไม่ได้ดูละครของอาดวงดาวกับทางช่อง7หรืออาจจะได้ดูในอนาคตนะเพราะว่าเป็นนักแสดงอาวุโสเนี่ยไม่เหมือนนักแสดงที่แบบเป็นพระนางอะที่แบบว่าไปแล้วอาจจะแบบไม่มีโอกาสกลับมาหรืออาจจะต้องรอให้อายุมากๆแล้วค่อยกลับมาอะไรอย่างงี้แต่คุณอาดวงดาวเนี่ยก็มีโอกาสที่กลับมาเล่นช่อง7ได้นะครับโอเคนะอย่าคอมเมนต์อะไรกันให้เกียรติคุณอานิดนึงนะครับผมคุณอาเนี่ยเอาอาวุโสแล้วอย่าแบบว่าไม่ตามไปดูค่ะไม่ตามไปออกไปไม่ตามอะไรอย่างนี้นะเพราะว่าหลายคนนะครับผมที่ผมทำคลิปเกี่ยวกับนักแสดงหมดสัญญาเนี่ยจะชอบคอมเมนต์ว่าไปตามไปดูไม่ดูยังไงก็ไม่ไปคนทรยศอะไรอย่างเงี้ยโหดร้ายมากนะครับ ใจเย็นนะครับผมโอเคนะฮะขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับผมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไป